Teng Neung บอลนอกพรีวิวก่อนเกมโครเอเชียพบสกอตแลนด์ค่ำคืนนี้โครเอเชียพบสกอตแลนด์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเวลา 5 ทุ่ม เรามาวิเคราะห์และฟังกันสักหน่อยสำหรับอาการบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมนั้นไม่มีนักเตะคนไหนเลยที่ได้รับบาดเจ็บ นั่นหมายความว่าค่ำคืนนี้ทั้ง 2 ทีมจะส่งผู้เล่นตัวจริงเน้นๆลงสนามอย่างแน่นอน โครเอเชียนั้นอยู่ในอันดับ 2 ของตารางลีก A กลุ่ม 1 โดยผลงาน 2 นัดแรกของพวกเขาคือการแพ้โปรตุเกสไป 1-2 และชนะโปแลนด์เป็น 1-0 ดังนั้นในเกมที่จะพบกับสกอตแลนด์ถ้าหากทัพตามหมากรุกอยากมีลุ้นขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเหนือทีมอย่างโปรตุเกสก็ควรจะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้อย่างเดียว 5 นัดหลังสุดของโครเอเชียชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 ซึ่งเรียกได้ว่าอาการน่าเป็นห่วง โดยการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางกัปตันทีมอย่างลูก้าโมดิชคอยปั้นเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างมาโกปิยาซา อิกอร์มาตาโนวิชและลูก้าซูซิชลงร่าตาข่ายร่วมกัน มาดูทางสกอตแลนด์ สกอตแลนด์นั้นแพ้ไป 2 นัดรวดในศึกเนชั่นลีกให้กับโปแลนด์และโปรตุเกสทำให้พวกเขารั้งบ๊วยของตารางลีก A กลุ่ม 1 ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ถ้าหากสกอตแลนด์ยังอยากมีลุ้นเข้าไปเล่นในรอบต่อไป พวกเขาควรที่จะเก็บแต้มให้ได้อย่างน้อย 1 แต้มจากโครเอเชีย แม้การเล่นเป็นทีมเยือนจะเป็นงานยากก็ตาม 5 นัดหลังสุดของสกอตแลนด์คือเสมอ 1 แพ้ 4 เรียกได้ว่าอาการสาหัสเลยทีเดียว การจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แดนกลางจะวาง 2 แข้งจากนาโปลีอย่างบิลลี่กิมัวและสกอตแม็กโทมิเน่คอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างลินดอนไดส์ลงบู๊ในเกมนี้ เกมนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดโครเอเชียเจ้าบ้านน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนอย่างสกอตแลนด์ไปได้แบบสบายๆ โดยเรื่องของผลสกอร์นั้นคาดว่าตาทัพหมากรุกจะทำได้ไปถึง 2 ประตูด้วยกัน ถ้าใครมั่นใจก็ตามกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็สวนกันได้เลย